ไอ้คมอยากคณิตปะ
เนี่ยอันนี้ไง
ขอร้องหน่อยดิ
ได้ดิเพื่อนแต่ผมไม่รู้ถูกป่ะนะลองดูอีกรอบอ่ะ
ปากกาปะ
ไอ้ปังไอ้เก่งมันยังไม่ดีกันอีกเหรอ จะดีเหี้ยอะไรล่ะ ไอ้ปาแม่งยังไม่ไปขอโทษไอ้เก่งมันเลย
เฮ้ย แตกวะเนี่ย เฮ้ย แตกวะเนี่ย
นั่งกลาง
หาจริง
อ๋อคืนนี้แมนยูแมนซิตี้ไง
เฮ้ย
ตามไหวอ่ะ
ไม่ไหวเนี่ย
แตกเป้า
ยังไงก็จบ
มันก็โดนใช่ป่ะ
ติดรูปมันอยู่ ว่า ไม่หลัก30 ลูกนะไปแค่นะไอ้ว่า เรียนเราครับ
กูว่ายากละ ว่างั้นวะ เชี่ยเราวะ มึงนี่ทุกรอบเลย
ฝั่งทางคอนแวนต์ทำเรื่องขออนุญาตให้วงเราอะไปเล่นงาน Open House ให้เขาอะพวกมึงว่าไง
อุ้ยเล่นเป็นปีที่แล้วเหรอ
มั้ง
ไป
มึงจะสอบแล้วนะเว้ยมึงจะไปเหรอ
ไปปะ
ไป ปีเนี้ยมึงได้แฟน
กูก่อนพี่ กู
ก่อนกูพวกมึงไปทำอะไรได้วะ
เล่นดนตรี
อ๋อ
แน่เอาให้แน่
อยากเห็นกองที่ดูปีนี้แหละ
นายโน่มาแล้วครับ
หาตลอด ไปเลยไหมล่ะ
ไป
ไป
จะไปไหนกันอะ
ไปคอนแวนต์นะครับ
ไปทำอะไร
ไปเล่นดนตรีครับ
ถูกต้อง
แล้วขอใครยัง
ขอแล้ว วันก่อนมันส่งเอกสารกับกูอะ
ถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวกูไปด้วย
ฮะ มึงจะไปทำไม
ยังไงมันก็ต้องมีคนจากสภาไปปะ ไปดูแลความเรียบร้อยไงเผื่อมีนักเรียนไม่ยอมกลับโรงเรียน
พวกกูไปก็ต้องกลับหลังเลิกเรียนอยู่แล้ว
เออ
อ๋อ กูต้องไปดูแลความเรียบร้อยด้วยเผื่อมีคนตีกัน
ตีกัน
ตีกับผู้หญิง
เออให้มันไปเถอะ มันอยากไปกับมึงอ่ะ
มึงก็พูดแค่เนี้ย
จบ
ไปก็ไป
ไหนก็จะช้าแล้วไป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 ก็ไปเว้ย
ไปเว้ย ไปเว้ยเรา เฮ้ยแล้วกูนั่งไหนอ่ะ
เร็ว
บ๊ายบายแล้ว
Let's go
ไป
โน่ ไปกินข้าวกัน
งั้นจะช่วยเพื่อนเราเช็คเครื่องดนตรีหน่อยดิ
ก็ได้
ส่วนมึง ซื้อข้าวให้กูแดกหน่อยดิ
อืม
อ้าวคุณ
โน่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นบอกอยู่เลย
มาสักพักแล้ว
สักพักแล้วเหรอแล้วหิวไหมกินอะไรมาหรือยัง หิวใช่ไหมยูมีอะไรมานำเสนอนี่ยูทำเองเลยนะ
ทาโกยากิไหมจ๊ะ อร่อยนะมีไส้แซลมอนไส้ชีส
ไส้จาริก็มีนะโอ้ กินไหมอร่อยจริงๆยูพูดจริงๆเลยยูรับประกัน
ยูรินั่งหน้าดำทำให้เลยเนี่ย
โอ้ไม่เห็นดำเลย
เอมเป็นไงบ้าง
ก็เรื่อยๆอ่ะ มันมากับโน่เหรอ คบกันยัง ยังไม่ได้คบอะดิ
ก็ ไม่อยากให้มันไวไป เดี๋ยวมันดูไม่ดีอ่ะ
โหเราเลิกกันมาเป็นเดือนแล้วนะ บางอย่างอะถ้าปล่อยไว้นาน เขาก็ไม่รอหรอก
ก็ว่าจะคบเร็วๆนี้แหละ แล้ว กับลีเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ไม่เป็นไงหรอก อย่างที่เราบอกอะ ปล่อยไว้นานเขาก็ไม่รอแล้ว
แล้วแม่ล่ะ
ก็ ทนต่ออีกปีนึง แล้วว่าเราจะไปเรียนต่อเมืองนอก
ถ้าเกิดว่ามีอะไรคุยกับปุณได้ตลอดเลยนะ
อืม ขอบคุณนะปุณ
ให้
นะ
ทุกคนที่นี่เคยมีความรักกันบ้างไหมครับ แต่ถ้าวันนี้ทุกคนยังไม่สมหวังอ่ะ ก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าความรักมีจริง